โอ้โห มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี้ยทำไมฟอร์ดเอเวอเรสต์มันเยอะขนาดนี้ มีทุกซี่ มีทุกไส้เลยนะเนี้ย จะเลือกข้างในก็เลือกได้ แล้วมันจะขายหมดไหมเนี่ย มากันเป็นกองทัพเลย เดี๋ยวขอออกก่อนนะครับ แสบคอไปหมดแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้องจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้เราพามาชมกองทัพเอเวอเรสต์ล้วนๆเลยนี่เห็นไหมทั้งหน้ากระดานเลยครับ แค่นี้คือรถโชว์นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกนะครับ คือเดี๋ยวจะพาไปดูรถที่เข้ามาใหม่ และที่ยังไม่ได้แต่งดูนะครับ ว่าเราจะแต่งกันประมาณไหนนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆสามารถ config ได้นะครับ ว่าจะแต่งแบบไหนหรือจะไม่เอาแบบไหนนะครับ เช่นเลือกล้อเลือกได้ เลือกสกู๊ปเอาหรือไม่เอาเลือกใส่ได้นะครับโป่งลงโป่งล้อนะครับ ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูคันแรกเลยนะครับ ตั้งแต่คันแรกมาว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย
สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามานะ at sign ต้นตาลแปดแปดนะครับ ผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย
ดูนะครับ เป็นไงครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ลูกพี่ผมเป็นไง เจ๋งไหมอ่ามาดูที่คันแรกเลยนะครับ คันแรกตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนะครับ แต่งเป็นล้อกวาง ใส่สกู๊ปหน้าใส่โป่งล้อ สไตล์เดียวคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เราจะแต่งให้คล้ายและเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับ ตัวที่สองตัวนี้จะเป็นตัวพัด พัดคือจะมีหลังคาสลูปนั่นเองนะครับ แต่งเหมือนกัน มีสติ๊กเกอร์ มีอะไรหมดนะครับตัวที่สามนะครับ เป็นสีดำก็จะดูดุดันขึ้นมานะครับ เหมือนว่าดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Everest พบกันได้ที่โชว์รูมต้นตาลนะครับ <laughs> นี่นะครับตัวที่สี่เป็นสีแดงอ่าอันนั้นคือไฟแนนซ์ประจำเต็นท์เรานะครับ รูปหล่อคนนี้นะครับ จัดทีไรผ่านทุกทีเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ สีแดงตัวนี้จะเป็นหลังคาสลูปเช่นเดียวกันครับเป็นตัว สามจุดสอง ไทเทเนียมพัดนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ เป็นลายเขากวางนะครับ เพื่อนๆสามารถ config ได้เลยว่าจะใส่ลายไหนกับอีกลายนึงนะครับ เป็นสไตล์อเมริกัน เป็นก้านตรงๆแบบนี้นะครับ สวยเท่เลยนะครับ ตัวนี้มีโช้คมาให้ด้วยไหมครับ Profender นะครับ เจ้าของเก่าติดรถมา แล้วก็จัดไปให้เลยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ถอดไม่แรงสิ้น เพื่อความสมรรถนะในการขับขี่นะครับ เรามีทุกสีเลยนะครับ ที่นี่มาที่นี่ที่เดียวจบทุกสีเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีแดง สีฟ้า สีบรอนซ์นะครับ มีทุกอย่างเลยครับ ชุดแต่งแต่งคล้ายๆกันหมด พลาดคันนี้ไม่ต้องห่วง มีตลอด มีให้เลือกทุกครั้งเลยนะครับ นี่แค่โชว์ด้านหน้า ด้านหลังรถที่ยังไม่ทำมีอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงนะครับ ลองแพนลองซูมไปรอบๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปดูรถที่ยังไม่ทำอีกนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลย ที่นี่บอกแล้วว่าเอเวอเรสต์ต้องมาหาต้นตาลยูสคาร์อย่างเดียวเลยนะครับ นอกจากเอเวอเรสต์นะครับ แบรนด์ฟอร์ดนะ เราก็ยังมีเจ้าเรนเจอร์นะครับ ยักษ์ใหญ่บึกบึนกระบะอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานปกติก็ได้ ขนส่งก็ได้ หรือบรรทุกของไปไหนก็ได้นะครับเรนเจอร์เข้ามาเดิมๆก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้เรามีเก็บแปลงหน้ามาให้แล้วนะครับ แปลงหน้าเป็นตัวเจ้าแรปเตอร์เลย ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเราแปลงมาใหม่หมดแล้วนะครับ สภาพเดิมๆเข้ามาก็คือจะประมาณนี้ เราจะมาตกแต่งเพิ่มใส่ล้อใส่สกู๊ปใส่อะไรทุกอย่างนะครับใหม่ๆ ให้ดูเหมือนคันที่ผ่านมานะครับ นี่รถคันนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ใหม่ แต่ยังแต่งไม่เสร็จ เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนดีกว่า รอให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะร้องว้าวว้าวว้าวเลยนะครับ คิดถึงรถ Ford ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือ Ford Ranger เนี่ยเราเล่นหมดเลยนะครับ คิดถึง Ford คิดถึงต้นตาลยูสคาร์นะครับ มาที่นี่เราจะแต่งสไตล์ต้นตาลออกไปไม่ผิดหวังแน่นอน แต่วันนี้มีรถไฮไลท์เลยนะครับ นี่นี่ล้อมรั้วไว้อย่างดี แค่ป้ายทะเบียนชุดแต่งก็รู้แล้วว่ารถใคร บ้านช่องไม่เอากลับ จับขายซะเลย
อ่า ตามคำเรียกร้องนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่า เอ๊ะ
รถเจ้าของเต็นท์นั่นเองนะครับคันนี้ใครสนใจนะ โทรมาเลยเบอร์ข้างล่างนี่ เดี๋ยวผมแอบขายให้ อย่าไปบอกแกนะ เดี๋ยวเป็นปัญหาเลยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ วันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับ จะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับ